ลาวเนี่ยเป็นเมืองที่ เอาจริงก็ไม่ได้เคยคิดที่จะไปมาก่อน การเดินทางไปลาวในครั้งนี้ก็เหมือนกับ การฟลุกไปดีกว่า ไปแบบไม่มีแพลน แต่สิ่งหนึ่งที่ได้ไปเห็นนั่นก็คือวัฒนธรรมของ คนลาว ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากเมืองไทยมากนัก แต่ หลายอย่างที่ลาวมีความน่าสนใจมาก และบางอย่างก็พัฒนาไปไกลกว่าประเทศไทยถึงแม้ว่า จะมีใครๆบอกเขาว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่ วันนี้การเดินทางไปในลาวเนี่ยสามารถเดินทางไปได้ในรูปแบบของเครื่องบิน รถมอไซค์รถยนต์ หลายคนคงเคยเดินทางไปทางหนองคายทางด่านใหญ่นะครับ แต่วันนี้หลายคนที่ใช้จังหวัดน่านเป็นตัวเลือก หรือว่าเดินทางเข้าลาวผ่านทางห้วยโก๋นเดินทางยังไงไปดูกันครับ
แล้วก็วิวจะสวย
ห้วยโก๋นเนี่ยเป็นทางหนึ่งที
เปิด ถ้าเป็นหน้าหนาวทะเลหมอ่กจะเป็นชั้นเป็นลมเป็นอะไร
หลายคนที่อยู่ภาคเหนือ ใช้เดินทางเข้าสู่ประเทศลาว ในทางนี้นะครับผมซึ่งห้วยโก๋นเนี่ยจะมี เมืองที่ติดกันนั่นก็คือเมืองหงสา หลายคนที่อยู่ทางโซนนี้เนี่ยก็จะเลือกทางนี้แหละในการเดินทางไปยัง ประเทศลาวเพื่อที่จะไปดูว่าในลาวเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจและแตกต่างกับประเทศไทย ซึ่งตอนนี้เนี่ย ค่าเงินของลาวเนี่ยตกลงมากการที่เราจะเดินทางมาที่นี่ก็ใช้งบประมาณไม่เยอะดีกว่า แต่น่าจะเที่ยวได้สนุกนะครับ วันนี้ครับเราจะมาบอกกันว่าการเดินทางผ่านห้วยโก๋นเนี่ยต้องเจออะไรบ้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่ นักเดินทางต้องเตรียมตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า คือการที่เราจะนำรถเข้าไปยังต่างประเทศเนี่ยมันต้อง ทำประกัน ซึ่งถ้าหลายคนเนี่ยที่ไม่สะดวก เพราะว่าการที่จะนำรถเข้าไป มันก็ต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอกสารค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมหนึ่งเลยให้รู้เอาไว้เลยคือ การเดินทางด้วยมอไซค์ผ่านทางห้วยโก๋นเนี่ยถ้าจะเอามอไซค์เข้าไปเนี่ยไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางอุตสาหกรรมนะครับผมเราก็จะเห็น บริษัทนะครับผมอิตาเลียนไทยเนี่ยก็อยู่ในลาวเหมือนกันเนี่ยตรงนี้เลยนะครับผม ซึ่งก็ ใน เมืองหงสาเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับหมู่บ้านหรือว่าเป็นอำเภอเป็นจังหวัดที่ มีถนนที่เป็นเขาเรียกว่าเส้นทางอุตสาหกรรมนะครับผมมีแต่รถบรรทุกผ่านขับอยู่ตลอดเวลาเขาก็เลยไม่ให้มอไซค์เนี่ย ขับผ่านนะครับผมที่
บ้านเราเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
ไปจากต่างประเทศนะครับผมหรือว่าไปจากไทยนะครับผม
ที่นี่ก็เลี้ยว ผ่านตลอด
ในส่วนที่2รถของคนที่จะนำไปเที่ยวประเทศลาวนะครับผมนั่นก็คือรถยนต์เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าเป็นรถที่ยังผ่อนไม่หมดเนี่ยค่อนข้างที่จะ ทำหนังสือยากหน่อยถามว่าทำไมก็คือเขากลัวเราเอาเข้าลาวแล้วก็ หายไปเลยไม่ผ่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่จะทำให้ได้ง่ายนะครับผมหรือว่าวีซ่าของรถเนี่ยก็คือรถที่ผ่อนหมดแล้วนะครับผม3นะครับผมก็คือเรียกไกด์เลยนะครับผมก็คือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ พอเราเดินทางผ่านห้วยโก๋นนะครับผมซึ่งเส้นทางห้วยโก๋นเนี่ยผมบอกเลยถ้าไปช่วงเช้าเนี่ย
โอเค อันนี้เราผ่านเขามาแล้วประมาณ1ลูกครึ่งนะครับผม
โคตรโหด นะครับ โคตรโหดเลย
ระยะทาง 115 กิโล
ผมเนี่ยไม่เคยนั่งรถแล้วจะอ้วกมาก่อน
นะเป็นทางที่
นี่เป็นครั้งแรก
เรียกว่าคดเคี้ยวแล้วก็สูงมากมีหมอก
นะครับผม ตอนที่ไปปลายเนี่ย
ตลอดเวลา
ผมว่าหนักแล้วนะ
เขาเรียกอะไรนะทัศนวิสัยในการมองเห็นเนี่ยตอนขึ้นเขาเนี่ย
มาทางห้วยโก๋นนี่โหดจริง นะครับผมได้กันดีกว่าแต่ระยะทางนะครับทางห้วยโก๋นไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่ตีว่าสักประมาณ1ชั่วโมง
20 เมตรเนี่ยก็มองไม่เห็น โอเคเดี๋ยวเราพาไปดู การเดินทางตลอดช่วง
นะครับแต่รถที่เราจะขับผ่านเนี่ยส่วนใหญ่เป็นรถบรรทุกซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นก็อยากให้ระวังแล้วก็รู้
ทางที่เราผ่านมานะครับ ก็ นี่นะครับ คือเป็นป่าเป็นเขา
สภาพเอาไว้สักนิดหนึ่ง
ทางนี้เนี่ยเป็นทางที่
นะ แล้วก็เมื่อขับผ่านไปถึงด่านห้วยโก๋นนะครับผมนั่นก็คือตม.ตรวจคนเข้าเมืองเป็นด่านเล็กๆนะครับผมเล็กมากเห็นไหมครับผมสองข้างทางนะครับฝั่งนู้นก็เป็นขาเข้า
บริษัทไทยเราเนี่ย สร้าง ติด ขออนุญาตรถมาแล้วต้อง
เมืองไทย นะครับผมแล้วก็ทางนี้ก็เป็นขาออก
ทำเอกสารเดินรถ
จากไทยนะครับผม
นะ
ก็ค่าจบพาสปอร์ต10 บาทนะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็เอารถมาสามารถที่จะขับเข้าไปได้เลย
ช่วง ที่เดินเข้ามา เรียกว่า มีรถมาส่งตอนนี้ก็จะมีรถ
พอจบพาสปอร์ตเสร็จขับเข้าไปนะครับผมต้องบอกก่อนว่าลาวเนี่ยเขาขับทางขวาของเราเนี่ยเราขับซ้ายใช่ไหมครับผมเลนซ้าย
รับจ้าง ตอนนี้เรายังไม่ได้แลกเงินมาเลยเดี๋ยวเราไปแลกเงินนะครับ
ของเขาเนี่ยขับเลนขวา รถที่ลาวเนี่ยส่วนใหญ่พวงมาลัยจะอยู่ด้านซ้ายจะมากกว่านะครับ
เราไปแลกเงินข้างหน้าตรงนู้น
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอขับเข้าไปเขาจะเรียกว่า สุดเขตประเทศไทย
จะเป็นน้ำมัน
แล้วก็ลาวใช่ไหมมันจะมีหมุดปักอยู่ พอถึงตรงนั้นปุ๊บเราต้องเปลี่ยนเลนทันทีนะครับผมให้ไปอยู่เลนขวานะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเพื่อนจะชนเอาถ้าเราวิ่งเลนซ้ายเหมือนกับที่ไทยนะครับผมเข้าไปตอนแรกเนี่ยก็จะเข้าไปเจอกับเมืองหงสาเลยนะครับผมก็เป็นเมืองชนบทนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมนะครับ
เติมไหม
ปั๊มที่นี่ก็เป็นปั๊มปตท.ของคนไทยนะครับผมแล้วก็ราคาน้ำมัน
เราสบายดีไหมครับ
ของที่นี่เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อย
สบายดีบ่
นะครับผมมี Amazon นะครับผมซึ่ง Amazon เนี่ย
วันนี้เราอยู่กันที่ปั๊มปตท.
ราคาถูกกว่าที่ไทยครึ่งๆนะครับ
ในประเทศลาวนะครับผมหรือ
เพราะฉะนั้นรถยนต์ใครเอาไปนะครับผมเติมน้ำมันให้เต็ม
ที่เมืองหงสา นั่นเอง ตรงนี้ปั๊มปตท.นะแล้วก็
นะครับ ก่อนที่จะเดินทาง
อเมซอนด้วย
ไปยังจังหวัดอื่นส่วนใหญ่คนเข้ามา
ซึ่งปั๊มนี้เนี่ย ของไทยแต่อยู่ในลาว
ที่หงสาหรือว่าทางห้วยโก๋นเนี่ยเข้ามาทางนี้
วันนี้เราไปดูครับผมว่าราคาน้ำมันที่ลาว
แล้วก็ขับต่อไปจนถึง หลวงพระบางนะครับผมข้ามแม่น้ำโขงไปแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเมื่อเราซื้อซิม นะครับ ซื้อซิมเสร็จแล้วเติมน้ำมันเสร็จแล้วซื้อกาแฟขับยาวเลยนะครับ
คาปูชิโน่เย็น
ใช้เวลาประมาณ 5-6
คาปูชิโน่เย็น
ชั่วโมง ถ้าจำไม่ผิดผ่านเส้นทางที่มีทั้งทุรกันดารแล้วก็มีทั้งดีนะครับตอนที่เข้าไปแรกๆเนี่ย อาจจะเป็นทางทุรกันดารหน่อยเพราะว่าผ่านถนนชาวบ้านแล้วก็ เรียกว่าเมืองชนบทนะฮะ พอออกไปสักนิดนึงนะครับ ขึ้นเขาไป เส้นทางนั้นเนี่ยก็จะสบายหน่อยแต่ทัศนวิสัยไม่ค่อยดี ถามว่าทำไมก็คือมีหมอกลงอยู่ตลอดเวลายิ่งถ้าเป็นช่วงฝนตกเนี่ยมองถนนไม่เห็นเลยนะ ซึ่งตรงนี้ก็อันตรายหน่อยเพราะว่าระยะทางบนเขานั้นมันไม่ใช่แค่1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงแต่ว่ามันอยู่ที่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเขา3ลูกนี่คือใหญ่มากนะครับผมแล้วก็ไกลมากแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีดินสไลด์ลงมา อยู่ที่ถนนเต็มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อยากให้ระวังหน่อยถ้าไปหน้าฝนก็ ต้องดูรถให้ดีแล้วก็รถเนี่ยก็ควรที่จะมีสภาพดียางต้องดีเพราะว่าบนเขาเส้นนั้นเนี่ย ไม่มีอะไรเลยไม่มีร้านสะดวกซื้อไม่มีปั๊มน้ำมันคือไม่มีอะไรเลยจริงๆ คือถ้าสมมติว่าปวดฉี่ก็คือต้องอั้นนะครับถ้าไม่ข้างทางโอเคก็ประมาณนี้ขับไปนะครับผม วิวดีแต่บอกว่าวิวดีจริงๆนะคือตรงนั้นเนี่ยโอ้โหตลอด 4-5 ชั่วโมงคือเหมือนเราอยู่บนเขาอะคือเหมือนเราอยู่บนดอยสุเทพอยู่ตลอดเวลา พอขับไปประมาณ 4-5 ชั่วโมงเราก็จะไปถึงท่าเรือ นะตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำโขงที่มี ตัดผ่านระหว่างเมือง ถ้าผมจำไม่ผิดเมืองจำชื่อเมืองไม่ได้แต่ว่าระหว่างเมืองหลวงพระบางนี่แหละ พอข้ามไปนะครับผมก็จ่ายค่าเรือ เอารถขึ้นเรือไปข้ามไปก็เป็นหลวงพระบาง จริงๆในประเทศลาวเนี่ยคนเนี่ยก็จะมา เที่ยวกันอยู่ไม่กี่เมืองวังเวียง เวียงจันทร์ แล้วก็หลวงพระบาง นะก็3จังหวัดนี้ที่มีคนมาเที่ยวกันเยอะส่วนใหญ่ถ้าคนที่เข้าฝั่งหนองคายก็จะเจอ เวียงจันทร์เลยใช่ไหมครับ ซึ่ง ถ้าสมมุติว่ามา ทางเส้นนี้ เราก็จะเจอหลวงพระบางพอเจอหลวงพระบางถ้าใครจะไปวังเวียงก็นั่งรถไฟที่เขาบอกรถไฟความเร็วสูงอะไรพวกเนี้ย ก็นั่งไปก็สนุกดีนะจะได้รู้ว่ารถไฟบ้านเขาเป็นยังไงแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาพัฒนาไปกว่าเราก็คือเนี่ยรถไฟเชื่อมระหว่างจังหวัดของเขาเนี่ย ล่นระยะเวลาไปได้เยอะมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ จีนมาลงทุนเอาไว้ในประเทศของลาว ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องการเมืองแล้วก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ระหว่างประเทศเนาะเราไม่พูดถึง วันนี้เราพูดถึงเรื่องของการขับรถมาทางห้วยโก๋นเข้ามาที่ประเทศลาวดีกว่านะครับ อ่ะโอเค เมื่อมาถึงเมืองหลวงพระบางเนี่ย จริงๆเมืองหลวงพระบางเนี่ยเป็นเมืองมรดกโลก มีหลากหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเป็นช่วงวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีเรียกว่า walking street night market ขายของเยอะมาก กางเกงตัวละประมาณ 80 บาท สิ่งที่ชอบเลยก็คือที่นั่นเนี่ยร้านนวดเนี่ยประมาณ 130 ถูกมาก นะ ก็นี่คือ วิธีการมา ลาว ผ่านทางห้วยโก๋นหรือว่าจังหวัดน่านว่ามายังไงต้องเตรียมตัวยังไง ก็อันนี้เราก็เอามาแชร์กัน ส่วนถ้าถามว่าประทับใจอะไร ในลาว คือต้องบอกอย่างนี้ว่า เคยคิดไหมว่าตอนที่เราไปอยู่ที่ จังหวัดหนึ่งประเทศประเทศหนึ่งเนี่ย ตอนที่เราไปมันอาจจะมีความเหนื่อย มันอาจจะมีความล้าจนเราไม่อยากทำอะไร เราไม่อยากเก็บภาพ เราไม่อยากเดินลงไปไหนเลย แต่พอกลับมาแล้วรู้สึกอยากกลับไปใหม่ เพราะว่ารู้สึกเฮ้ยลืมทำไอ้นั่น เฮ้ยลืมทำไอ้นี่ ก็เป็นความรู้สึกหนึ่งที่อยากจะกลับไปอีกครั้ง แต่การกลับไปอีกครั้งในครั้งนี้ ขอไปนั่งเครื่องไปแล้วกัน แล้วก็ไป ที่เวียงจันทร์เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าสาวเวียงจันทร์เนี่ยหน้าตา เหมือนกับสาวญี่ปุ่นนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าหน้าตาน่ารัก ก็อยากจะไปดู จริงๆผม เห็นมาแล้ววันนั้นที่ต่างเมือง แต่ว่าในต่างเมืองนี้เนี่ยก็ ทำให้เห็นหลากหลายวัฒนธรรม แล้วก็ หลากหลาย ชนเผ่าดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าถ้าได้ไป เดี๋ยวก็จะมาเล่ากันให้ฟังว่าที่เวียงจันทร์เนี่ยมีความแตกต่างยังไงกับเมืองหลวงพระบางที่คนชอบไปเที่ยวกันสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับผมเพื่อติดตามคลิปต่อไปใน Noodchannel ตอน How to Go นะครับผมวันนี้ก็ How to Go ลาวผ่าน จังหวัดน่าน ห้วยโก๋น ไปยังไง